วันนี้เราโชคดีชาตินี้เราโชคดีเราได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่เป็นปุถุชนเนี่ย หลังจากตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานขนาดนั้น ระหว่างความนานขนาดนั้นไปเกิดที่ไหน ไม่แน่นอนพระองค์เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่ซัดขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาท่ามกลางลงบางคราวตกเอาปลายลง ดังนั้นบางคราวเราจึงไปเกิดในนรกบ้าง เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง บางคราวก็ไปเป็นเทวดา กว่าจะมาได้เป็นมนุษย์อีกที ก็เมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดซึ่ง ผ่านไปไม่รู้กี่กัป นะ และไอ้ห้าคติเนี่ย สัตว์ได้ คติไหนเป็นส่วนใหญ่ สามคตินี้เป็นส่วนใหญ่ เทวดานานๆที มนุษย์นานที่สุด นะ และสามคติข้างล่างเมื่อได้การเกิดแล้ว เวลาสามคติข้างล่างตายไป มันไปเกิดที่ไหนต่อพระเจ้าบอกมันจะเกิดซ้ำ นะเปรตวิสัยก็เกิดซ้ำ เดรัจฉานก็เกิดซ้ำ